สวัสดีครับ นะครับ อีกหนึ่งเคสนะครับที่ช่างโต้งมาซ่อมให้นะครับผม ตัวนี้นะครับ อาการก็คือ เปลี่ยนตะแกรงแล้วข้าวสารก็ยังออกไปกับห้ำหลายนะครับ มันจะมีสาเหตุนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับเนี่ยมาเบิ่งนะครับผม ก็คือเบื้องต้นนะครับที่เราจะตรวจเช็คว่า ตะแกรงนี่บ้าตะแกรงอาจจะหลวมนะครับ ซึ่งการใช้งานโดนไปของเครื่องสีข้าวน้อยนะครับก็จะมีการชำรุดสึกหรอนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ลูกค้าที่ใส่ไปโดนๆไปนะครับ ก็จะมี ตัวที่มัน อะไรที่มันสึกหรอ นะครับ ที่นี่เราก็หาเหล็กนะครับ หรือว่าเป็นไขควงนะครับ ที่มันสามารถแย่เข้าไปในหูนี่ได้นะครับรูระบายอากาศนะครับนี่ นะครับ รูระบายอากาศ นะครับ นี่ เราก็ใส่ไขควงนะครับเคลียร์เข้าไป นะครับจิ้มตะแกรงแล้วก็โยกเบิ้งนะครับถ้ามันหลวมดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้จิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็เคลียร์นะครับถ้ามันดิ้นได้นะครับ มันจะก็แก๊กก็แก๊กไปมาซ้ายขวานะครับ นี่คือบ้าตะแกรงมันสึกนะครับถ้าเปลี่ยน ตะแกรงแล้วนะครับที่ตรงนี้แล้วก็บ่หายนะครับ ก็คือบ้าตะแกรงมันจะเริ่มสึกนะครับผม นะครับ มันจะมีบาด้านในบาด้านนอกนะครับบาด้านในกับลักษณะคล้ายกันนะครับกับด้านนอกเนี่ยครับ จะเป็น ตัวซ่องรองรับตะแกรงนะครับ เวลาสวมตะแกรงเข้าไป นะครับ นี่ครับ ตะแกรงเวลาสวมเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ลักษณะนี้ครับถ้าเขาเคลียร์ตะแกรงเบิ้งครับมันก็จะดิ้นกึกกักกึกกักนะครับ เวลาประกอบหน้าเข้าไปแล้วขันน็อต แน่นแล้วนะครับ ยังดิ้นได้อยู่นะครับ หรือว่าถอดตะแกรงออกมาบางคนนะครับ ก็จะเห็นเป็นรอยร่องรอยนะครับ การ ที่มัน ดิ้นแล้วก็เสียดสีกันนะครับ กับบาด้านนอกบาด้านในนะครับ ก็จะมีรอยเสียดสีนะครับ ตัวนี้เขาก็สามารถเบียดออกนะครับ เบียดออกไปนะครับ จากหน้าตะแกรง นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ตะแกรงเฮาแตกไวอีกนะครับ ผม เพราะว่าตะแกรงดิ้นได้นะครับ ผมก็รวมกับกระแทก แรกสีเขาก็เกิดการกระ ตันนะครับ โยกค้อนนะครับ แล้วก็เขาก็เล็ดลอดออกไปนะครับ จากการรวม ของบาร์นะครับ วิธีแก้นะครับผม นะครับเนี่ย ตัวที่ช่างโต้งเปลี่ยนออกให้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนออกให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ว่าเป็นหน้าแป้นติดอยู่กับด้านหน้าของเขาเลยนะครับ มันสึกนะครับ ซึ่งแต่งให้แล้วบ่หายนะครับ ก็เลย เป็นต้องเปลี่ยนหน้าแป้นใหม่นะครับ เป็นรุ่นหน้าแป้นเรียบนะครับ หน้าแป้นเรียบนะครับ มันก็มีหลายรุ่นนะครับบางทีนะครับ นี่คือหน้าแป้นเรียบครับผม นะตัวนี้นะเป็นบ่เรียบนะครับ เป็นซ่องล็อกของเขาเลยนะครับ เป็นว่าต่างกัน นะครับพอสึกแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นรุ่นหน้าแปลนเรียบนะครับ แล้วก็ใส่ที่มี แผ่น หน้าแปลนประกบนะครับ ทับเข้าไปอีกหนึ่งนะครับ ก็สังเกตเบิ้งนะครับ แล้วบางรุ่นที่พวกเป็น หน้าแปลนที่เป็นหน้าแปลนเรียบอยู่แล้วนะครับ ก็มีอีกอย่างนะครับ คือ หน้าแปลนตัวนี้ นะครับ ก็เช็คคือกันนะครับ แง่เบิ้งตะแกรงนะครับถ้ามันหลวมก็ถอดออกมาเบิ้งนะครับถ้ามันมีร่องรอยการสึกหรอตรงนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนหน้าแปลนใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนหน้าแปลนใหม่เพราะว่า มันดิ้นได้หลายๆนะครับ มันก็จะกัดหน้าแปลนแล้วครับ เขาก็จะเบียดออกไปได้นะครับ ข้าวสารออกหลายนะครับ แก้ตรงนี้แล้วก็จบนะครับ ผมกับเกี่ยวกับปัญหาที่ เขาออก นะครับ เปลี่ยนตะแกรงแล้วก็บ่จบนะครับ แล้วรุ่นที่พี่หน้าแปลนเป็น แบบนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่เบิ้งตรวจเช็คเบิ้งนะครับ ว่ามันสึกบ่นะครับด้านนี้ นะครับถ้ามันสึกหรอเขามันก็สิเบียดออกได้นะครับ ผม เฮาก็เปลี่ยน นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ โทรมาสอบถามปรึกษาปัญหานะครับ ต้องการอยากได้อะไรตัวใดนะครับแต่ของช่างโต้งก็